กลับเข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ช่วงนี้ติดตามแนวทางการลดปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่น สสส กับภาคีเครือข่ายถอดบทเรียนสิทธิเยาวชนตามพระราชบัญญัติท้องวัยรุ่นค่ะ เมื่อเป็นวัยรุ่นพัฒนาการต่างๆเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งทางร่างกาย การเปลี่ยนแปลงทางเพศ การสร้างและการหลั่งฮอร์โมนเพศ ฮอร์โมนการเจริญเติบโต พัฒนาการทางจิตใจ อารมณ์ ความคิด พวกเขาก็จะเริ่มมีโลก มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น พัฒนาการทางสังคมก็จะเข้าสังคม ติดเพื่อนฝูง ใกล้ชิดครอบครัวน้อยลง บางคนอาจมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง ขาดความรู้ความเข้าใจ ลองผิดลองถูกโดยเฉพาะในเพศหญิงที่เสี่ยงต่อการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ซึ่งก็จะทำให้เกิดความไม่พร้อมที่จะเลี้ยงดูลูก นำไปสู่ปัญหากระทบต่อไปในอนาคตค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส สำนักอนามัยการเจริญพันธุ์กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข สภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย ร่วมกันถอดบทเรียนจากจังหวัดน่าน สร้างสิทธิเยาวชนตามพระราชบัญญัติท้องวัยรุ่น ลดทัศนคติเชิงลบจากสังคม ช่วยให้เด็กมีทางเลือกในการตัดสินใจอย่างอิสระ พวกเขาได้เรียนต่อ และก็สร้างแกนนำทั่วประเทศเพื่ออบรมหลักสูตรผู้พิทักษ์สิทธิวัยรุ่น เฝ้าระวังปัญหาท้องไม่พร้อมค่ะ
เราทำงานกับกระทรวงศึกษา สถาบันการศึกษาเนี่ยมีส่วนร่วมมากๆในการ ขับเคลื่อนงานท้องวัยรุ่นเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเยาวชนใช้ชีวิต 7 8 9 ชั่วโมงอยู่ในโรงเรียนอยู่ในสถาบันการศึกษาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ใกล้ชิดรองจากคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ยก็คือคุณครูและโรงเรียนในกรณีที่เด็กท้องอยู่แล้วเนี่ยเมื่ออยู่ในสถาบันการศึกษาเนี่ยเราทำอะไรได้บ้างตอนนี้เรามีโปรแกรมชื่อเก๋มากเด็กท้องต้องได้เรียน ซึ่งอยู่ในพรบท้องวัยรุ่นเนี่ยพูดชัดเจนเลยว่าเด็กท้องต้องมีสิทธิในการได้เรียนตามโรงเรียนที่เขาเลือกจะมีสิทธิและเข้าใจสิทธิของตัวเองรวมถึงคุณครูและผู้บริหารโรงเรียนด้วยนะต้องเห็นว่าต้องเชื่อว่าและต้องเข้าใจสิทธิของเด็กเองว่าสามารถเรียนในโรงเรียนที่เขาเรียนอยู่เดิมได้แล้วก็ประคับประคองเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถใช้ชีวิตตั้งครรภ์เป็นคุณแม่ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
ข่าวสะเทือนใจสะท้อนปัญหาของสังคมในปี 2563 มีทารกเสียชีวิตจากการท้องไม่พร้อมของแม่วัยใสที่ไปทำแท้งผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องช่วยกันแก้ไขป้องกันสร้างความรู้ความเข้าใจให้วัยรุ่นได้รู้ถึงสิทธิที่พวกเขาต้องได้รับ ปัจจุบันมีการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้ผู้ที่ท้องไม่พร้อมได้มีทางเลือก มีการตัดสินใจอย่างอิสระในการลดปัญหาท้องไม่พร้อมค่ะ
พรบนี้เนี่ยมีความสำคัญเพราะว่า เป็นพรบที่มาแก้ปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นที่เด็กเนี่ยเนื่องจากไม่ได้รับสิทธินะฮะ สิทธิ์ต่างๆอย่างเช่นสิทธิ์ในการรับรู้เรื่องต่างๆสิทธิ์ในการ ทำความเข้าใจนะฮะคือทุกฝ่ายจะต้องมาช่วยให้เด็กได้รับสิทธิ์อันนี้นะถ้าเด็กรับรู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือมีสิทธิ์ในการตัดสินใจตอนนี้มาตรากฎหมายอาญามาตรา301ถึง305เนี่ยให้สิทธิ์เขาสามารถยุติการตั้งครรภ์ได้การให้สิทธิ์กับวัยรุ่นกับแม่ แล้วพอตั้งครรภ์แล้วสมมุติว่าไม่สามารถจะดูแลเด็กได้ ยังได้รับสิทธิ์ทางด้านสวัสดิการสังคม ที่จะ ให้เด็กเนี่ยไปอยู่ในความดูแลของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพราะระบบทุกวันนี้จะเอื้อให้กับ เด็กและวัยรุ่นมากเลยนะครับในการที่จะ ตัดสินใจด้วยตัวเอง
ผู้แทนจากสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยกล่าวว่าวัยรุ่นที่ท้องไม่พร้อมในปัจจุบันยังเข้าไม่ถึงสิทธิ์ต่างๆตามพระราชบัญญัติรวมถึงไม่รู้เรื่องเพศวิถีทำให้เกิดการตีตราของสังคมจึงมีการจัดตั้งแกนนำผู้พิทักษ์สิทธิทางเพศของวัยรุ่นเพื่อสร้างการมีความรู้เรื่องสิทธิอนามัยการเจริญพันธุ์และสิทธิมนุษยชนร่วมด้วยและให้ตัวของคุณแม่และคุณพ่อวัยใสรวมถึงเด็กที่คลอดออกมาได้รับสิทธิเรื่องการตัดสินใจการช่วยเหลือการคุ้มครองสวัสดิการเพื่อสร้างความร่วมมือในการขับเคลื่อนการลดปัญหาอย่างตรงจุด ในช่วงชีวิตวัยรุ่นถือเป็นช่วงวัยธรรมดาที่จะเกิดการผิดพลาดในพฤติกรรมของชีวิตการช่วยให้ได้คำปรึกษามีการช่วยแนะนำทางเลือกทั้งการตั้งครรภ์ที่ถูกต้องยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยพ่อแม่ครูอาจารย์สถานศึกษาจำเป็นต้องช่วยเหลือและให้โอกาสในการศึกษาต่อของพวกเขานอกจากนี้ยังมีช่องทางออนไลน์สำหรับวัยรุ่นที่ไม่กล้าปรึกษากับคนใกล้ชิดสามารถปรึกษาสายด่วน 1663 ซึ่งให้คำปรึกษาเรื่องเอดส์การท้องไม่พร้อมโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทางเลือกในการคุมกำเนิดทางเลือกกรณีท้องไม่พร้อมหรือ www.rsathai.org ให้คำปรึกษาคุมกำเนิดแบบกึ่งถาวรและทางเลือกในการตั้งครรภ์ทั้งตั้งครรภ์ต่อยุติการตั้งครรภ์สำหรับหญิงที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมหรือไม่ได้วางแผนครอบครัว นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชัน Teen Club บริการให้คำปรึกษาเรื่องอนามัยการเจริญพันธุ์ให้เป็นตัวช่วยคำปรึกษาแก้ไขหาทางออกให้กับวัยรุ่นลดปัญหาท้องไม่พร้อมในสังคมไทย